สวัสดีค่ะ มาดูดอกฤาษีผสมกันจ้ะ สีสวยมากจ้ะ นี่ เป็นต้นไม้ที่ วางหน้าต่างสวยมากจ้ะ วางริมหน้าต่างแบบ เออ ปรับปรับอากาศเนาะ <laughs> ฟอกอากาศจ้ะ ฟอกอากาศ จ้ะ ปกติฉันมีอยู่แล้วต้นหนึ่งที่นี่ฉันก็ขยายจ้ะแม่บ้านให้เนาะ นี่ต้นเก่าที่แม่บ้านปักให้ปักชำให้จ้ะเห็นไหมต้นใหญ่แล้วเนาะ ที่นี่ฉันก็หักออกแล้วก็เอาไปชำจ้ะ ได้หลายต้นมาก ได้หลายกระถางแล้วจ้ะนี่เนาะ ได้หลายกระถางแล้วจ้ะ ตอนนี้มันก็อยู่ข้างนอกมันเลยไม่ค่อยสวย มันตกไปวางที่หน้าต่างจ้ะตกแต่งหน้าต่างเนาะจะสวยเนาะ ไปวางที่หน้าต่างในบ้านช่วยฟอกอากาศจ้ะ ที่นี่ฉันก็ไปเจออยู่ร้านขายต้นไม้จ้ะเห็นดอกสวยก็เลยซื้อมา <laughs> ว่าจะมาปักชำใหม่จ้ะมัน มันไม่สวยแล้วมันแก่มันเก่าแบบเขาจะโยนทิ้งแล้วเขามาลดราคาเนาะนี่มีสองสีจ้ะ เนาะ สองแบบจ้ะ ฉันเห็นดอกสวยฉันก็เลยเออเอาไปเดี๋ยวเอาไปปักกิ่งใหม่จะสวยมากว่ะเนาะเขาก็ขายตอน เขาขายแบบ ตอนที่ยังไม่ลดราคาสองยูโรเก้าสิบเก้าเนาะมันลดเหลือยูโรห้าสิบ เห็นไหมรอยเขาหักด้วยนะ <laughs> เนาะที่นี่ฉันก็เลยว่าโอ้ยเดี๋ยวเอาไปไปปักชำแล้วก็จะสวยเนาะ เห็นดอกสวยด้วย ก็เลยเอามาเนาะ ดอกสวยจ้ะ เหมือนดอกกะเพราเลยเนาะเนี่ยเนี่ย <laughs> สวยจ้ะ เนาะ ด่างๆลายๆ <laughs> มีหลายแบบหลายสีเลยจ้ะพี่น้องนี่ เนาะที่ฉันเคยพาไปถ่ายคลิปจากเมืองท่องเที่ยว ตอนนั้นแบบหนาหนาร้อนเนาะหลายมากเขาปลูกแต่งจ้ะ สวยเนาะ สวยๆจ้ะ ถ่ายรูปหน่อย ข้างหลังนู่นก็ <laughs> ดอกบานเย็นจ้ะบานเย็นหอมๆเนาะ สีสวยจ้ะ แถมแถมจ้ะแถมแถมแถม <laughs> เนาะ กระเทศ นี่จ้ะไปซื้อ ไปซื้อเออต้นผลไม้นี่จ้ะสามต้นเนาะเขาขายต้นละสามสิบยูโรที่นี่เขาลดราคาเหลือต้นละ เหลือต้นละสิบยูโรจ้ะก็ก็เลยไปเออซื้อเสร็จแล้ว เขาน่ะเขาเขาแถมต้นนี้ให้ฉันฟรีตกลงฉันไม่ต้องจ่ายตังค์ <laughs> เขาให้ฉันฟรี เนาะเขาก็ให้ฟรีแหละแค่นี้นึงเนาะถ้าไม่มีคนซื้อเขาก็เอาทำปุ๋ยจ้ะทิ้งทำปุ๋ยเลยเนาะ ทิ้งทำปุ๋ยเลยจ้ะ เนาะไม่ยากจ้ะนี่แค่ เราหักกิ่งหักออกแล้วเราก็เอาไปปัก ชำเนาะขึ้นง่ายมากจ้ะเอาไปฟอกอากาศในห้องเราเนาะ เออวางหน้าต่างสวยมากเลยจ้ะ เดี๋ยวรอมันแตกออกใหญ่ๆสวยๆเนาะ ตอนนี้เราซื้อเพิ่งซื้อมาเขาปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเนาะ เดี๋ยวเราเอาไป ทำสวยๆกัน จ้า ขอบคุณหลายๆจะมาชม ดอก ฤาษีผสมจ้ะเนาะ คนรักดอกไม้จ้ะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีจ้า